ที่นี่ก็คือร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาค่ะ คุณครูและครอบครัวจะพาเพื่อนๆมาทานอาหารอร่อยๆมีชื่อของเมืองสุพรรณนะคะ ตอนนี้คุณครูจะทานอาหารคาวค่ะ หลังจากนั้นก็ขอนำเสนออาหารหวานค่ะ ที่ The Mill's Cafe ในตัวเมืองสุพรรณบุรีค่ะ เนื่องในวันสำคัญของหลานสาวนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาร่วมทานอาหารกันนะคะ ที่เลี่ยงเมืองปลาเผาค่ะ อยู่แถวถนนเลี่ยงเมือง ตำบล บางโพหรือบ้านโพจำไม่ได้นะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตอนนี้คุณครูก็อยู่บริเวณร้านอาหารเลี่ยงเมืองนะคะ เรามาร่วมสัมผัสแล้วก็มาร่วมทานอาหารกันนะคะ แต่ตอนนี้คุณครู พาเพื่อนๆมาร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดของหลานสาวนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะตรงวันเกิดของเธอนะคะ บรรยากาศก็สดชื่นสดชื่นนะคะ นี่ค่ะร้านเลี่ยงเมืองปลาเผานะคะ
เดี๋ยวทวนเมนูนะ มีแกงส้มชะอมกุ้ง แกงป่าไก่บ้าน ปลาเผา กุ้งทอดเกลือ ทอดมันปลา แกงหอยขม
ข้าวโพหนึ่ง
นะ อ่า
มาร้านนี้ก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูของร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาค่ะ เรามาร่วม ลองสัมผัสทานกันนะคะว่า ปลาเผาที่นี่จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูสิคะ นี่ ดูก็น่าทานนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลอกเปลือกออกมานี่เนื้อภายในปลานี่น่าทานมากเลยค่ะ เขาจะมีน้ำจิ้มให้เรานะคะ 2 อย่างค่ะ มีน้ำจิ้มพริกเผา และก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ รสชาติ คุณครูก็จะลองสัมผัสไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะก็ตามเคยค่ะ เราจะสั่งทุกที่ที่เราไปทานนะคะ มาร่วมชมแล้วก็ร่วมทานไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ที่นี่รสชาติของแกงส้มก็อร่อยค่ะ อร่อยแบบบ้านๆนะคะ เมนูต่อไปที่คุณครูสั่งนะคะ ก็จะมีแกงป่าไก่ แล้วก็
อันนี้ก็แกงหอยขม
แกง หอยขมนะคะ ค่ะ ก็รสชาติก็โอเคเลยนะคะ ปกติคุณครูก็ไม่ค่อยได้ทานเมนูนี้เท่าไหร่นะคะ แต่พอมาทานที่นี่ถูกปากมากเลยค่ะ ส่วนแกงป่าไก่บ้านนี่ก็อร่อยค่ะ รสชาติจัดจ้าน เรามาร่วมทานพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ อีกเมนูหนึ่งก็น่าทานนะคะ ก็คือปากเป็ดทอดกรอบ แล้วก็กุ้งทอดเกลือค่ะ
เป็ด
ตอนนี้เราก็มาร่วมทานกันนะคะ มา5คนค่ะ แต่เราสั่งอาหาร 7-8 อย่างเลยนะคะ เมนูนี้ก็โปรดค่ะ โปรดทุกเมนูเลย
นี่ปากเป็ดไหมแม่
อืม นี่
กุ้งคั่วเกลือ มาแล้วค่ะ
บอกว่าอร่อยนะกุ้งทอดเกลือ
เป็ดไงมันมีกระดูก
พอแล้ว อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
ข้าวมันปลา
ทอดมันปลากราย ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่ แล้วอร่อย อันนี้ปากเป็ดเนื้อเยอะดีใช่
อืม
หลังจากเราทานอาหารที่เลี่ยงเมืองปลาเผาเสร็จแล้วเราก็จะมาหาอาหารหวานทานกันนะคะ เรามาที่นี่เลยค่ะ The Mill's Cafe อยู่ในตัวเมืองสุพรรณบุรีค่ะ เข้ามาด้านข้างของโรงเรียนสงวนหญิงนะคะ เรามาร่วมสัมผัสบรรยากาศพร้อมๆรสชาติของอาหารหวานเย็นยามบ่ายค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ออกมาด้านหลังร้านนะคะ เรามาร่วมชมกันค่ะ ที่เห็นข้างหน้านั้นก็คือแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ตรงนี้
บรรยากาศเยี่ยมมากเลยค่ะเพื่อนๆ
น่าจะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะ
ถ้าเรามาคุณครูจะชอบนั่งบรรยากาศด้านหลังของร้านนะคะ
อันนี้คุณครูมาอยู่ด้านหลังนะคะ ภายในก็มีจะเป็นห้องแอร์ก็โอเค แต่เราอยากได้บรรยากาศข้างนอกนะคะ เพราะว่าดูจากตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เห็นมีเรือชาวบ้านอยู่
เรามาที่นี่เราก็มาทานอาหารว่างนะคะ ทั้งหวานทั้งเย็นกับรสชาติที่เราชอบค่ะ ใครชอบอะไรก็สั่งสิ่งนั้นนะคะ เราทานไม่ค่อยได้หลายอย่างนะคะ เพราะเราอิ่มท้องมาจากอาหารคาวที่เลี่ยงเมืองปลาเผาค่ะ วันนี้ก็ขออวยพรให้หลานสาวมีความสุข
เห็นไหม
ในวันใกล้ถึงวันคล้ายวันเกิดนะคะ ขอให้เธอมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญก้าวหน้าในอาชีพสายครูค่ะ ขอให้ได้เลื่อนขั้นไวๆนะคะ หลานสาว
ค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ